ณโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรม การฟังธรรมวันนี้ ญาติโยมที่มาจากเมืองน่านเมืองแพร่ ก็จะได้หัดนั่งสมาธิภาวนากัน ให้ตั้งใจนั่งภาวนาหัดนั่งเสียก่อน นั่งฟังธรรมด้วย นั่งภาวนาด้วย ให้พากันนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดถวาย ทุกๆคนทั้งหญิงชาย เด็กหนุ่มแก่ ให้เอาขาซ้ายทับขาขวา แล้วก็เอามือซ้ายทับมือขวา หลับตานึกภาวนาพุทโธ พร้อมกับการฟังธรรม การฟังธรรมนี้เป็นอุบายทำใจให้มีสติ เอาให้จัดแจงที่นั่งของตน เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วก็หลับตาไม่ต้องดูกัน เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตานึกภาวนาพุทโธพุทโธ ตั้งใจให้มั่นทุกลมหายใจ ไม่ให้ใจคิดไปในที่ต่างๆ แม้เราจะมาจากเมืองแพร่เมืองน่าน เมืองแพร่น่านก็ไม่ไปที่ไหน บ้านแต่ละหลังก็ฝังดินไว้ตั้งศอกสองศอกมันไม่ไปไหนละอย่าไปคิดถึงมัน เวลานี้เราได้ทำบุญสุนทาน ตั้งจิตเจตนาถวายผ้าป่าผ้าธรรม ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว บุญนั้นก็เข้าไปอยู่ในใจของเราทุกคน คือว่าจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใส ว่าทานบารมีในคืนวันนี้เราได้ทำแล้ว ศีลบารมีการรักษาศีลห้า เว้นจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มกินสุราเมลัย เหล้าก็ไม่ได้ล่วงเกินอะไร ชื่อว่าเวลานี้เรามีทั้งทานมีทั้งศีล ก็มีสมาธิอีก เรียกว่านั่งกรรมฐานนั่งสมาธินั่งสงบใจ ชั่วระยะที่เรานั่งฟังธรรมให้ใจเราเย็นสบาย ไม่ให้ใจเราร้อน ให้ใจเย็นเหมือนน้ำแข็ง น้ำแข็งนั้นมันเย็นจนกระทั่งเป็นก้อน บางที่เขาก็เรียกว่าน้ำก้อน เพราะมันเป็นก้อนมันแข็ง ใจของเรานี่ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ไม่ให้ใจเราห่างจากไกลจากคุณพระพุทธเจ้า พุทโธหมายถึงพระพุทธเจ้า พุทโธหมายถึง ท่านที่ละกิเลสราคะโทสะโมหะได้ก่อนมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ชื่อว่าพระพุทธเจ้าตัดกิเลสความโกรธโลภหลงได้หมดพร้อมทางวาสนา ไม่มี มนุษย์ไหนเทวดาใดในโลกจะเป็นผู้วิเศษเกินพระพุทธเจ้าไปไม่มี เราเอาคุณพระพุทธเจ้าเอาองค์พระพุทธเจ้ามาน้อมนึกรำลึกไว้ในดวงใจ และให้จิตของเรามีความสงบตั้งมั่น ในธรรมท่านกล่าวไว้ว่าผู้ใดมีศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธอยู่เนืองๆในจิต จิตใจของบุคคลผู้นั้นเมื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ตราบใดสมมติว่าอายุเรา100 ปี ในชาตินี้ เราก็จะมีความสุขจิตสุขใจเย็นสบายด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้า แม้จะถึงเวลาแตกดับตายไป จิตของบุคคลผู้เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธนี้ พระองค์รับรองว่า บุคคลผู้นั้น หมู่คณะนั้น ตายไปก็ไม่ไปตกอบายไม่ไปตกนรกไม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉาน บุคคลที่เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าย่อมไปสู่สวรรค์เทวโลกพรหมโลก ถ้าหากว่าทำความเพียรภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน ก่อนที่เราจะหลับจะนอนกราบพระไหว้พระทำวัดสวดมนต์พอสมควรแล้วก็นั่งขัดสมาธิ แสดงความองอาจกล้าหาญในทางร่างกายไม่ใช่เป็นการประมาทคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การนั่งสมาธินั่งขัดถวายนั่งขัดสมาธินี้แสดงความกล้าหาญเพื่อจะต่อสู้เพื่อละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจของเรา ถ้าเราทุกคนตั้งใจปฏิบัติกระทำจริงๆทุกๆคืนก่อนจะหลับจะนอน จิตใจของเราจะมีความสุขสงบเยือกเย็น ถ้าทำได้เรื่อยไปใจของเราก็จะค่อยแก่กล้าขึ้นมาโดยลำดับลำดับ ผลที่สุดถ้าหากว่าบุญบารมีเก่าเราทำมา มากพอสมควร บารมีใหม่ที่เราบำเพ็ญอยู่ในทานในศีลในภาวนาในการกราบพระไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรม น้อมนำเอาคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามานึกมาเจริญอย่างนี้ บุญใหม่เพิ่มเข้าบุญเก่าเราทำมาเพียงพอที่จะได้บรรลุมรรคผลก็อาจสามารถจะได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันตาก็ได้ ดูตัวอย่างในครั้งพุทธกาล ไม่ เฉพาะแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเท่านั้นไปสู่นิพพาน อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาชาวบ้านไม่ว่าใคร ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปได้เพราะว่าพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้นมีความเที่ยงตรงอยู่ ผู้ใดประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลบุคคลผู้นั้นก็ได้รับความสุขกายสบายใจ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ในครั้งพุทธกาลพุทธสาวกผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาอย่างอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นญาติเป็นโยมเป็นพ่อค้าใหญ่ ในสมัยนั้นเป็นมหาเศรษฐี มีเงินเป็นโกดโกด ท่านก็ภาวนาทำความเพียรละกิเลสได้ ได้บรรลุมรรคผล แล้วก็มากมายหลวงหลายทั้งหญิงชายในสมัยนั้น ที่เป็นญาติเป็นโยมอย่างว่าพุทธบิดา พระเจ้าสุทโธทนะพ่อพระพุทธเจ้าท่านก็ภาวนาอยู่ในหอปราสาทราชมณเฑียร ท่านไม่หลงลืมพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง จิตใจของท่านเมื่ออินทรีย์บารมีแก่กล้าปฏิบัติบูชาอยู่ไม่ท้อถอย พุทธบิดาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคา เมื่อแก่ชราพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด บั้นสุดท้ายปลายชีวิต พุทธบิดาพ่อพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาขีณาสพ ในเพศฆราวาสญาติโยมนั่นเอง เพราะว่าไปสู่นิพพาน ไม่ได้เอาร่างกายไป ไม่ได้เอาตัวไปเอาจิตใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสความโกรธโลภหลงไป ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็อย่ามีความท้อถอย บุญบารมีนั้นเราทำดีอยู่ทุกวันคืน ชื่อว่าเพิ่มบุญบารมีไปทุกวันคืนเดือนปี เพราะว่าบุญนั้น โดยเฉพาะบุญในการ ภาวนาพุทโธในใจนี้ เราภาวนาได้ทุกวันทุกคืน ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอน เราจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม เมื่อเราระลึกได้มีสติไม่หลงลืมเมื่อใดเวลาใด ก็ให้ถือว่าให้ภาวนาได้นึกได้เจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออก หรือว่าภาวนาอยู่เหมือนกับลมหายใจเข้าออก ดูที่ลมหายใจเข้าออกของตัวเราคนเราทุกคนนั้นไม่ได้มีเวลาหยุด สูดลมหายใจเข้าไป คือปอดเป็นผู้ทำงานสูดลมหายใจเข้าไปส่งไปเลี้ยงร่างกายหมด แล้วก็ลมเก่าก็ มาหายใจออกไป ก็สูดลมใหม่เข้าไปอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ลมหายใจนี่มันเป็นอัตโนมัติคือว่ามันทำงานของมันเอง แต่คนเราเมื่อตื่นนอนแล้วก็เข้าใจว่าเราสูดลมหายใจความจริงเรานอนหลับมันก็หายใจเองมันเป็นอัตโนมัติ นอนหลับก็หายใจได้ ถ้าเราภาวนาพุทโธทำใจของเราให้ผ่องใสสะอาดให้เย็นสบาย ให้มีความ แข็งคือว่าไม่ให้อารมณ์ต่างๆกระทบใจเราได้ ให้เหมือนกับว่า ศีลาแปลว่าหิน แปลว่าหินแปลว่า ก้อนหินภูเขา อย่างว่าหินในถ้ำผาปล่องที่เรานั่งอยู่นี่แหละ มีความเข้มแข็ง ไม่ว่าใครจะฟางคว้างไม่ค้อนก้อนดินไปใส่ก้อนหิน ถ้ำนี้มันก็จะไม่แตก มันจะกระเด็นออกไปเองเพราะว่าความแข็งของหิน ผู้รักษาศีลห้าศีลแปดผู้มีศีล จิตใจตั้งมั่นในภาวนาแล้วอะไรอะไรกระทบกระเทือนมา ก็ไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนสิ่งที่กระทบนั้นมันสะท้อนย้อนออกไปเอง คือใจเราตั้งอยู่ในทานการกุศลตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญาในวิชาวิมุตติ ทำใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ไม่ว่าเราอยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านเรือนเมืองแพร่เมืองน่านก็ตามเมืองใดก็ภาวนาได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเมื่อท่านมาตรัสรู้ในโลกก็มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่สัตว์โลก คำว่าสัตว์โลกนับตั้งแต่ มนุษย์เทวดาอินทร์พรหมหรือสัตว์สิ่งเดรัจฉาน เปรตอสุรกายอันใดที่มีอยู่ในโลกนี้ นำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้เกลียดคนโน้นไม่ได้ชังคนนี้ พระองค์มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเสมอกัน ไม่ได้เหยียบย่ำ สัตว์ต่ำไม่ได้ มีอะไรพระองค์มุ่งให้แก่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ใดมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ด้วยบุญกุศลที่ตนกระทำผู้ใดมีความสุขแล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าไม่ได้อิจฉาตาร้อนแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีแต่จะชักจูงพยงน้ำจิตน้ำใจให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติบูชาภาวนาทำความเพียรละกิเลส ฉะนั้นในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตจิตใจโปรดสัตว์ลื้อขนสัตว์อยู่ ทั้งมนุษย์และเทวดา ก็ตั้งใจเคารพนับถือ เรียกว่าพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์อยู่ตลอดเวลา ในวันหนึ่งหนึ่งพระพุทธเจ้าของเรานั้น ทำประโยชน์ให้แก่โลกทำประโยชน์ให้แก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมนั้นวันวันหนึ่งก็มีอยู่5 ข้อ 5 ประการ ตอนเช้าพระองค์ก็ โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต ปุบบันเหปิณฑปาตัญจะ ตอนเช้าพระองค์ก็เสด็จโปรดสัตว์ คือว่าบิณฑบาต อุ้มบาตรไปโปรดญาติโยมในเมืองในบ้านนอกบ้านนาก็ตาม พระองค์ เสด็จไปด้วยพระองค์เองใครได้เห็นก็เกิดศรัทธามีอะไรก็มา ใส่บาตร พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ เมื่อไปโปรดสัตว์แล้วก็มาเสวยพระกยาหารฉันบิณฑบาต อย่างนี้ทุกๆวันเว้นเสียแต่วันไหนมีเท่าพญามหากษัตริย์เศรษฐีคนธรรมดาก็ตาม นิมนต์พระพุทธเจ้าไป ฉันบิณฑบาตเสวยบิณฑบาตในบ้านในรั้วในวังพระองค์ก็ไป ถ้าไม่มีกิจนิมนต์ก็โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาตทุกๆวัน อันนี้เป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้มาตรัสรู้ในโลกแล้วจะต้องมีกิจวัตรอันนี้เป็นประจำ เมื่อตะวันบ่ายยาบ่ายเย็นเย็นระหว่างบ่าย4 โมง 5 โมง 6 โมงระหว่างนี้ ญาติโยมทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา นับตั้งแต่ท้าวพญามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐี จนถึงคนเราธรรมดาใครมีเวลาว่าง บ่ายๆเย็นๆก็ลงไปสู่วัดวาศาสนา ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าไปสู่พระวิหารศาลาการประเรียน เป็นที่ประชุมแล้วก็พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาตรัสพระธรรมเทศนา แสดงถึง ทานกถาศีลกถา ให้ญาติโยมฟัง นับตั้งแต่ผู้ยังไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพุทธธรรมคำสอน ในทางพุทธศาสนาผู้ยังไม่มีความเชื่อเลื่อมใสในการทำบุญสุนทาน ก็ให้เกิดศรัทธาในการทำบุญสุนทาน ผู้ยังไม่เชื่อเลื่อมใสในการรักษาศีลห้าศีลแปด พระองค์ก็ชี้แจงแสดงให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในการรักษาศีล จนกระทั่งสอนให้นั่งสมาธิภาวนาทำจิตใจของตนของตนให้สงบระงับเย็นสบาย เมื่อตรัสพระธรรมเทศนาสอนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเสร็จแล้ว ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ญาติโยมก็กลับไปสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของตน ตอน พบค่ำคล้ายๆกับระยะเวลานี้แหละ คือว่าระยะนี้ เป็นระยะประทานโอวาทแก่พระภิกษุนักบวชในทางพุทธศาสนา สมัยครั้งกันโน้นมีภิกษุ ภิกษุสงฆ์ ภิกษุที่เป็นเพศชายแล้วก็มีภิกษุณี เพศหญิงสมัยก่อนโน้นเพศหญิงก็เป็นพระภิกษุได้เพศชายก็เป็นพระภิกษุได้ เรียกว่าภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรี ผ้าขาวนางชีฤาษีนักบวช ผู้ละจากฆราวาสญาติโยม มาบวชในพุทธศาสนา อุทิศกายวาจาจิตต่อพระพุทธเจ้าแล้ว มีหน้าที่นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชา พระองค์ก็ได้เวลาแล้วก็เสด็จมาโปรดมาสอน สมณะนักบวช ให้พากันเจริญสมถภาวนาทำใจให้สงบ เหมือนที่ให้นึกพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าและออก ให้จิตใจสงบระงับเย็นสบาย จะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พระโสภิกษุภิกษุณีองค์ใดที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล หรือว่าบรรลุมรรคผลก็ได้ขั้นต่ำชั้นกลางยังขั้นสูงสุด ก็จะได้เริ่มริเริ่มภาวนาไม่ให้เห็นแก่การหลับการนอนสะดวกสบายแค่ภายนอก พระองค์เน้นหนักไปในทางปฏิบัติบูชานั่งภาวนาเดินจงกรมบริกรรมทำใจให้สงบระงับ อย่างนี้ทุกคืนทุกคืน เมื่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเลิกลาไปแล้ว ตอนเที่ยงคืน พระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอนเที่ยงคืนนั้นเรียกว่าอัฏฐรเตเทวปัญหานัง เทวดาทั้งหลาย ตั้งแต่ชั้นต่ำจนถึงชั้นพรหมโลก เทพเจ้าเหล่านี้ทั้ง10โลกธาตุ ผู้ใดว่างผู้ใดมีปัญหาสงสัยอะไร ก็ลงมาจากชั้นฟ้าชั้นพรหมมาเฝ้าพระพุทธเจ้า มาเวียนประทักษิณ มีปัญหาขัดข้องอย่างไรก็มาเรียนถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกสอนไปตามธรรมเนียมเรียกว่า แก้ปัญหาของเทวดาก็คือเทศให้เทวดาฟังนั่นเอง แต่เทพดาเทวดานี้ตาเนื้อตาหนังคนเราไม่เห็น เป็นรูปทิพย์กายทิพย์ มีอยู่ในโลกนี้ หลังจากเทวดาเลิกลากันไปแล้วในเวลาเที่ยงคืนกว่าๆ ก็กลับไปสู่สวรรค์เทวโลกพรหมโลก หลังจากนั้นอีกพระพุทธเจ้าของเราก็เข้าฌานเข้าสมาบัติเข้าสมาธิ พิจารณาสัตว์โลกมีมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายในโลก มนุษย์เทวโลกพรหมโลกนี้วันพรุ่งนี้ ผู้ใดมีอินทรีย์บารมีแก่กล้าพอจะบอกจะสอนจะโปรดได้มีหรือไม่ ถ้ามีก็จะมาปรากฏในเวลาพระองค์เข้าฌานเข้าสมาบัติอยู่นั้น ถ้ามีตอนเช้าพรุ่งนี้ก็ เสด็จไปโปรดไปสอนตามธรรมเนียมของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีก็แล้วไปพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาตตามเคย นี่คือว่าพระพุทธเจ้ามีความเมตตาแก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม มากมายทีเดียว จนกระทั่งว่าถ้าพูดภาษาคนเราก็ไม่มีเวลาหลับเวลานอนเหมือนคนเรา หาเวลาพักไม่ได้แต่ว่าพระองค์ก็พักด้วย ภาวนา พักด้วยฌานด้วยสมาบัติสงบอยู่ในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า อย่างนี้ตลอด ภายในชีวิตของพระองค์นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้มาแล้ว45 ปี ก็พอดีอายุได้80 ปีบริบูรณ์ จึงได้ดับขันธ์เข้าสู่นฤพานไป เพราะเป็นธรรมดาของรูปขันธ์มนุษย์ ร่างกายมนุษย์ย่อมเป็นไปตามธรรมดาอย่างนั้น พระพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าจริงๆก็หมายถึงดวงจิตดวงใจของพระองค์ อันไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายไม่ทุกข์ไม่ร้อนจะมีแต่ความสุขจิตสุขใจอยู่ตลอดเวลา ส่วนรูปขันธ์นั้นร่างกาย อาศัยร่างกายมนุษย์ ก็ย่อมแก่ชราย่อมเจ็บไข้ผลที่สุดก็ย่อมแตกย่อมทำลายตามธรรมดารูปขันธ์ พระองค์ก็ดับขันธ์เข้าสู่นฤพานที่เมืองกุสินารายณ์ นับจากนั้นมาพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพระองค์นิพพานไปแล้ว พระองค์วางศาสนาพุทธไว้ให้โลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกประพฤติปฏิบัติตามอีก 5,000 ปี ที่เราจดเป็นพุทธศักราชหรือว่าพ.ศ.นั้นหากพึ่งได้ 2,525 ปีนี้ ก็นับว่าเราทุกคนยังเป็นคนมีบุญกุศลอยู่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เราได้กราบไหว้บูชาทุกวันนี้ก็ด้วย ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์องค์เจ้าพระอรหันตาขีณาสพ ท่านช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนามาได้เป็นพันๆปี เราเพิ่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังได้พบพุทธศาสนา เท่านี้เราก็ควรทำความปีติยินดี ว่าเราจะไม่ท้อแท้อ่อนแอในดวงใจ วันไหนคืนไหนก็ตาม เราจะต้องกราบพระไหว้พระเสียก่อนจึงค่อยนอน เราจะต้องนั่งสมาธิภาวนาหัดนั่ง นั่งยังไม่ดีก็หัดนั่งเอา นั่งขัดสมาธินั่งขัดถวาย เอาขาขวาทับขาซ้าย มือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายนี่ไม่ ยุ่งยากอะไร ถ้าเราทำจนเคยแล้ว สบาย สบายที่สุด คือว่าคนเราถ้าให้ทำตามอำนาจกิเลสแล้วไม่มีเวลาจบสิ้น ทั้งจิตทั้งใจทั้งร่างกายจะต้องเคลื่อนไหวไปมาดิ้นรนวุ่นวายอยู่ตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตาย แต่สมาธิภาวนานี้ท่านให้สงบท่านให้นิ่ง มีกายก็ไม่เคลื่อนไหวไปมาในที่ใดๆ มีวาจาที่จะต้องพูดต้องอู้ก็ไม่พูดไม่อู้ระงับไว้ มีใจจะต้องคิดไปคิดมาก็ไม่คิด คิดแต่ภาวนาพุทโธในใจของเราอย่างเดียวให้ติดต่ออยู่ภายในดวงจิตดวงใจนั้น อันนี้แหละเป็นบุญเป็นกุศล เรียกว่าสงบกายได้แล้วก็สงบวาจา สงบวาจาได้แล้วก็สงบใจ สงบใจได้แล้วก็เป็นทางที่จะให้รู้แจ้งแทงตลอดในพระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้า จะได้ละกิเลสตัดกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของเราทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้หมดไปสิ้นไป จิตใจของเราจะได้พ้นจากความทุกข์ความเร่าร้อนในหัวใจ เพราะไปสู่ นิพพานไม่ได้เอารูปร่างกายไป พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านุ่งเหลืองห่มเหลือง เวลารูปนามแตกดับตายไป ก็ไม่ได้เอาผ้าผ่อนท่อนสบายไป รูปร่างกายนี้ก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ เอาดวงจิตดวงใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดไม่ประมาทภาวนาอยู่ในหัวใจของตน อันนี้แหละสำคัญมาก ให้เราพากันตั้งอกตั้งใจ เมื่อเราทำบุญแล้วก็ให้ นั่งภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน แม้ตอนแรกๆจะนั่งลำบากหน่อยคือไม่เคย หรือว่าจะเห็นว่าไม่ได้อะไร ความจริงนั้นเราคนเราทำอะไรมันก็ได้สิ่งนั้นแหละ ใครทำบาปก็ได้บาป ใครทำบุญก็ได้บุญ บุญบาปนี้ท่านเปรียบอย่างนี้ว่า บาปนี้เปรียบเหมือนดังไฟ จะเป็นไฟถ่านไฟฟ้าไฟดินอะไรก็ตาม ไฟนั้นเมื่อใครไปเหยียบย่ำเข้าประมาทไม่ดูเข้า มันก็ไหม้เท่าไหม้มือของบุคคลผู้นั้นเดือดร้อน บาปนี้เหมือนกับว่าเราเหยียบไฟอย่างนั้น ไฟนั้นไม่ว่ายุคใดสมัยใด ใครประมาทไม่ได้ ไฟก็เป็นไฟอยู่วันยั่งค่ำ ใครเผลอไปเหยียบไปย่ำก็เป็นทุกข์ไหม้เท่าไหม้มือ ประมาทในบ้านเรือนที่โยอาศัยก็ไหม้บ้านไหม้เรือนให้วินาศสันตโลไป ใครทำบุญก็เหมือนกับว่าน้ำ เหมือนน้ำเหมือนธาตุน้ำ น้ำนั้นจะเป็นน้ำเย็นน้ำร้อน น้ำที่คนเราปรุงแต่งอะไรก็ตาม เป็นของเย็น รวมแล้วเป็นของเย็น